เปิดคลิปออกมาครึ้มผ้าครึ้มฝน ป้ามืดฝนกำลัง ขึ้นมาบ่แต่ใต้บ่ มืด ฝน เดียวไปทงไห้ทงนา เข่าเขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เข่าหน้าสะดวงพี่น้องเอ้ย สีบดเนี่ยเนาะครึ้มผ้าครึ้มฝน เดี๋ยวบนเข่าคือว่าเขียวทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ตะกร้ากะ เบิดไปหลายตาเติบพี่น้องเอ้ย ท่านได้เจาะพอดีสามตา อ้าวทางทำไมเบิ่นกะลงลกกาก่อนได้ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยลำหน้าแข้งพลเมื่อวานนี่ มื้อนี้ยังบ่ตกมื้อนี้ มืดอยู่ยังบ่ตก นี่กาข้าวเจ้าก็งามงาม กาข้าวเจ้าแดง ป้ามันยังมาเฮ็ดนี่แม่ ป้าจ้ะห้อยอย่างได้มาเฮ็ดงองเบิดนี่ มาบ่คือมันยังไงคือมันงามบ่ มามาหน่อยลงมาหากินแตน ป้าคนมันงามพี่น้องเอ้ยจนเพื่อยใบมันกะ สะดวกกับช่วงนกก้าก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ลำหน้าเมื่อนี้บ่มีก้าลกน้ำไปลำน้ำมาจากซ่าแน่พี่น้องเมื่อยอีก บ่มีก้านี่เฮาลกก้าได้หลายจึงไปลำก็คือว่าไวๆแน่เนาะ ทางพ่อแม่เพิ่นก็หากำลังเริ่มลงมือพี่น้องเลย ป้าเขาหน้ารองหน้าสะดวงกำลังเริ่มเขียวขึ้น หมดไปหลายตาเติบกากะยังสามตาหันได้เจาะ แม่ประมาณจังมัดให้นั่นน่ะ จังมัดให้นั่นน่ะ ลูกกายามแรงพี่น้องเลย กากาทีครับ แลบ ไปลำกระบอยากคักไปติดมือ การุ่นใหญ่ตะกี้ลกเบิดเลยพี่น้องเลย มาลูกกา ตัวบ้านน้ำลังบอกทางคุณก็ขาดไว้ลำมือน กาก่อนบัดเนี่ย เพื่อสะดวกลงมา
โอ้ยลูกก้าก่อน
เพื่อสะดวกลงมา
ลูกก้าก็พออยู่
ทั้งตัวแม่ลูกก้าสองมัดเลย
ลูก
โอ้ยไม่ ไม่ทอบ
ก้าอ่อนเลยแหละก้าว่าน้ำหลังนี่
ก้าพี่น้องเลย พ่อแม่ได้สองมัดเลย
กัน
ลูกก้ากับพ่อแม่ยามแรงพี่น้องเลย
สบายอยู่
ไปลำมือเนาะแม่เนาะ
ลูกเนี้ยมันหน้อยแหละอ่อนเนาะกันเนาะ
ก้าน้อยพี่น้องเลย โดยสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ คนเบิดสมองสุบอน
เออ อืม
มาสิเป็นภายในหรือต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวง บ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อมื้อนี้กะ เข้าสู่ หน้าเวียกหน้างานคือเก่าพี่น้องเอ้ยลกก้า
ลุกไปนะ
ไม่ดำหน้ามืออื่น มื้อนี้บ่ บ่มีก้าลกใช่หน่อยเนาะอยากช้าแน่พี่น้องเอ้ย
ลุกไปหมดเลย
นกน้ำไปลาบน้ำเบิดแล้วก็มาลกน้ำอยากซ่าแน่
เดี๋ยวให้ให้ร้อยปลายวะ
มื้อนี้ ลำแล้ว ลำแรกกินข้าวเที่ยงไงลงมาลกตอนแรกพี่น้องไปลำมื้ออื่น เพราะว่ามีก้าเขาก็สิลำต่อเนื่องไปเลย ถ้าบ่มีก้าอยากซ่าพี่น้องเลย โอ้ยรออะไรสะดวกไปลกก่อนเนาะ
มันร้อยปลาย ให้ร้อยปลายมันก็อยู่เนาะ
สะดวกก็ไม่ได้ค่อยเอาคลิปลงพี่น้องเลย นี่เลยก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจเด้อนะบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องมีแต่เฮ็ด เวียกเฮ็ดงานลำให้ลำหน้าลกก้า ก้าก็งามซ้ำเนาะแม่
งามอยู่ ตาวันไหม
ก้ารุ่นใหญ่ตะกี้น่ะเบิดแล้วพี่น้องเลย อันนี้ก้ารุ่นบ้านตามรังอันนี้
อืมผักอยู่
ทางดูสิ
ผักอยู่
เขียวซับ
แค่นนี้แหละ
สะดวงกับลูกก้าบ่ <laughs> ทำเด็กล่มเลยสะดวงลูกก้าก็ยืนมุยุ่ม มีแต่นั่งย่อเอาเปียกลงมาเขาเดียวเปียก แค่ว่าหวยเปียกไม่ได้
เป็นที่ก็
ไปคิดก้าเต็มเข่งเต็มคาเลย
จะเอาอย่างใส่
คิดก้าเต็มเบิดแทนพี่น้องลืดลงเลย โอ้ยเนี่ยใช่ เกาเอาแล้วจ้ะ
ก้าก็งามอยู่ เรียกอันนี้ละ
แต่ลูกสบายนี่น้อยนะ
สบาย
แต่ใครกลัวตัวที่เขาลกทำบิดอยู่
อืม จำเอา
ลกทำบิดกะมันเป็นก้าแก่ ป่งลายแฮะ
ดอนสี่
เขาจะไปเดือกไว้อะ ยังหน่อยก็ได้ชมให้นี่ใช่เหรอ
อ่าดอนมันก็ ดอนมันห่างเลย
ทำไมได้สองมัดแล้ว
เขาให้อะไร
ก็ให้อะไรก็ให้นั่นเลยเนาะ
หามันให้
ลูกก้าบ่อยากไหวพี่น้อง เพื่อฮอดมันหาโมงเมื่อบ้าน หาโมงขึ้นได้เช้ามัดกันยังว่า โอเคละ มันกาดหน่อยมัน ติดมือกับวายขี้ตม
ถูกละ
<laughs> ทำไมได้สามมัด
หนักหนึ่งไง
มัดบ่ใหญ่สิ โอ้ใครคิดกล้าเด้กล้ากิน ถ้าเขามีก้าอื่นเขามาลำแต่เช้าก็ได้เวลา ลำได้ไว้ ได้ไว้ ไปได้ขับไปโลกก้าจ้างได้มือร้อยสองร้อยมัด
ลูกดิ้นตายไปเลย
ลูกวิ่งตายไป
ลูกดิ้นตายไปแล้วอยากได้เงิน
ตั้งแต่สลวงโลกก้าอยู่หน้าเตียงเงิน หาก็ได้แปดสิบพี่น้องเลยถือว่าลายที่สุดเลยเนาะ ลกมือเดียวได้แปดสิบกายหันก็ได้มือสิบ มือเศร้าปลายมือสามสิบ
มีการค้ำเนื้อ
เพื่อได้เฮาเพื่อเฮาหลังเลี้ยวเนาะ เขาแม่มันจะได้สี่มัดเลย จะงามบ่งาม นี่มัดกาสะดวกพี่น้องไง เฮ็ดมัดใหญ่เนี่ยจังนั่นเบิด ตั้งพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดมัดน้อย
ดีอุ้ม
เอาไปอุ้มนี่ เป๊ะอยู่
ว่าว่า
เป๊ะอยู่
ลุม
บ่งแม่งเลย จับพี่น้องบ่งโอ้ เอาไปคั่วกิน
มุมมา
บ่งหลายหลาย
เดี๋ยวนี้ตีกันบ่รู้
ลงมาข้าวเดียวเปียกนะ
สองมือบังนะ
เฮ้ยที่กับที่บ้าน
โอ้อีโดนที่โดนห้าง ยึดถุงมือตาย
ไข่หยมมันบดเดดลูกไก่ยามแรง มันบดอยู่
พวกมันอยู่หมดไม่ดี
ยมอยู่ อ้ากากงามพี่น้องเองนี่เขียวทุ่มอยู่ ลกเลยกับปาดไปให้งัวกินเนาะพอแก่ยวดไปกันพี่น้องให้งัวกินไว้กะ แต่ละทงกะผู้ใดบ้านได้กะ เอาปุ๋ยมาใส่กับเคียวทุ่มพี่น้องทุกคนก็บ่ได้ดำเนาะบ้านเนาะ หน้าสะดวงก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วทางหน้าสะดวงกะ โดยตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องไง นกกา ก็สิประมาณนี้เนาะได้เท่านี้พี่น้องไงนี่
ไปดำน้ำ
เอาไปลำน้ำโอ้ ทางลุงเพิ่นก็เอาไปลำน้ำ
ลกน้ำดำน้ำ
ทาง ทางสะดวงกับแม่ก็ลกพี่น้องไง ตะกี้มีแต่สะดวงกับแม่ลูกกะทางลุงเพิ่นมาแต่เรียกเพิ่นกะ เพิ่นว่าสิลกน้ำเนื้อสะดวงว่าให้ไปลำยุ่งลงน้ำอีกกัดอื่น ทำไมคือปาดหางก้าไว้
ปาดไว้ให้มันเก
ให้มันกล้าแข็งบ่
ให้มันแข็ง
ว่าให้หักปงนะ
ให้มันแข็งน้ำ
สะดวงก็ได้ประมาณสิบปลายมัดพี่น้องเลย จุ่มน้ำกับจุ่มนี้
ดำน้ำ
มัดมันทีมัดก้ายังอ่อนอยู่พี่น้องเลยก็เลยต้อง ลกแปะไปน้ำ เพราะว่ามันถามแฉมันใหญ่ยาวเลยกับมัน สักชะเสียเวลาแน่พี่น้องเลยอันนี้กับพ่อแปะแล้วก็แปะไปเนาะแม่
เป๊ะไปน้ำแล้วเป๊ะไปน้ำให้มันใหญ่มันขี้ดินเนี่ย
มืดผลมาแล้วพอ แต่เว้นก็สิตกกี่ดินเนี่ย
อืม ปาดไปน้ำ
เขาหกโมงแล้ว ยามนี่ก็เวลาไปก่อนพี่น้องเลยแต่เว้นผัดยังชูงอยู่เนาะ ใกล้สิตกดินได้เห็นกันเลยเนาะ ทางพ่อแม่เพิ่นก็
ให้ป้าก่อน
ปาดหางก้าไว้
ปาดให้มันแข็งน้ำ
แต่สะดวงก็จะเอาไว้หางก้าไปให้งัวกินพี่น้องเลย
ไปให้งัวกิน
มีประโยชน์อีกกัน กินอิ่มแล้วแรงแต่ละมือเพิ่น
มันจะหยามเพราะมัน
เนี่ยมันดิ
มันจะหยามเพราะมันกินหางก้า
ใบมันอ่อนเนาะของมักมันเยอะ ถ้าเพิ่นมาพ่ออันข้าวเจ้านี่อ้าทำจะกินพี่น้องเอ้ยเนี่ยรุ่นนี้มันจะกล้าใบอ่อนครับ โอ้ตานั่นกับท่านได้เจาะ เคี่ยวช้ำข้าวเจ้า ข้าวเจ้าแดงนิดนิดน้อย
มันไม่น่าใช่
มีหน้าใส่กล้าเรือลายแต่บ่มีหน้าใส่พี่น้องเลย ยังแจนี่ แจนี่ลกเป็นรอนไปรอนในมันทีกับป้าไว้สักก่อน มาลบทั้งที่ก่อนสะดวกไหม ลำน้ำพุ่นมือเศร้าเนาะให้บักไง ให้ก็ให้ใหญ่เติบทางลุงเพิ่นไปลำ ลำหน้าแรงให้มันโยกอีกกัน เวินกับมาลำกับสิโบกวงไปเลย เป็นพลอยลงได้ไหมเอ่ย บนหยาดนะ เป็นพลอยนะ ผลหยาดแล้วจะได้แข่งผลเมื่อจะได้เหมือน พอเอาคันห่มมาสัก จากคนหัวไปใช่ เออฝนตกแล้วแม่ฝนตกยามแรงแล้ว เป็นพลอยเป็นพลอยอยู่ ฝนตกยามแบบยามแรงเลย ฝนตกแล้วพลอยเป็นมิดเป็นมิดลง วางไม้มาใกล้กัน ฝนตกเป็นพลอยเป็นมิดเป็นมิดไป ที่เราหัง
ที่ก็บอกเอ้าหาผู้ร้อยผู้
หาเรื่องเอาอย่างนี้
ที่ได้กัน มันสูง
คนหมด
มึงวางใบมัน ท่านเนาะหินมัน
ไอ้หมกก็ทิ้ง ลกยืนมันยุ่มสะดวกนะ ลกจังเลยก็ได้นั่งย่อลงนั่นนี่ คนอยากแตกแตก เราอยากกินนี้ ทำนั่งลกอย่างไทยเนี่ย ลูกกองไม่ลายจังวัด บ่งหลายหลาย
เอาแล้วเบิ่งที่
บ่มันที่อยากมีบ่งอยู่
เบิ่งวงใบมันเหรอ
ได้กล้าชิบปลายมัด หาก็ได้กล้าสิบหกมัด สิบเจ็ดจ้ะ ฮอดเศร้าพอดีเลยคำพับเมื่อ ฮอดเศร้าพอดีคำ เจ็ดมันใหญ่สามมัดของฮอดเศร้า ลูกกาบ่อยากไว้ปันได้ ทำขาดหัวเพาะนะแค่นี้พี่น้อง ขาดหัวโกนนะโอ้ย หัดไรหัดกะ ขาดหัวเพาะนะแค่แน่ แค่นี้เลยค่ะ เริ่มก็ชอบแม่กัน สามสี่สิบเลย ยืนมากอะลงไปดำ ไปก่อน เผื่อเบิดกานะจ๊ะขึ้นกินข้าวเท่า ลงมาลกไหมมันหนูพอกะ มันนี่เราเที่ยวลุกไปกล้าใช่
คนเล็กก็หาที่ทุกที่
เฮ้ยขอบคุณให้แล้ว
จำไปนำ
กล้าพออยู่ตรกบ่ไหว
เลือกเอาเนี่ย เจ้าเขาได้จะมาเอา
แม่กล้วยงัวกิน
เออ
นี่
เจ้าตรง
ไว้เพื่อเฮา เพื่อชีวิตให้ไงนั่นก็ได้หลายเติบเลย โอ้โห เพื่อชีวิตให้นั่นก็หลายเติบเลย ค่อยคำย่ามแรงแล้วตอนนี้ผลกระตกแปะแปะแปะอยู่พี่น้องอยากเป็นพลอยนี่ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายาวสมควรพี่น้องเลย ฉลองลงมาลกกายามแรงพี่น้องเลย รวมกับสามแม่ก็ สามสิบสี่สิบปลายพอแหละ ทางลุงเพิ่นก็เอาไปลำน้ำ มื่อนี้ถือว่า ลกชำนี้ก่อนพี่น้องเลยนั่นก็สิขึ้นขึ้นหาผูกง้อผูกควายก็สิเมื่อบ้านพอแหละเนาะ มื้ออื่นก็มาลำต่อ ลำเบิดกานี่แล้วก็ลกไม้พี่น้องเลย เออเนี่ยเลยก็ฝากเขามาเป็นกำลังใจให้สะดวกไงเด้อเนาะกดไลค์กดแชร์และบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเลย สะดวกก็บ่ค่อยมีเวลาได้อัดคลิปลงเนาะมีแต่เข้าสู่หน้าเวียกหน้างานตื่นเช้ามากะ ลงดำนาลกกาพี่น้องเลยบ่ค่อยได้เอาคลิปลง โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สะดวกก็จะได้ลำลาไปก่อนเด้อไปพบพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี